สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับ อยู่ร้านเนื้อย่างครับ เนื้อย่างใกล้บ้าน ห่างจากบ้านประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ไม่ถึงกิโล จะมีร้านเนื้อย่างเยอะแยะมากมายหลากหลายเลย แถวนี้เขานิยมกินเนื้อย่างกันครับ ก็เยอะคนแน่นเลยครับ ยังแปลกใจอยู่ออกจากบ้านมาฝนมันปล่อยๆลงมา มันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ หน้าฝนมันหมดไปแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าจะหนาวหรือจะฝนกันแน่โคราช เมืองจะเปลี่ยนมั้ง เปลี่ยนเป็นหิมะตก นะครับ บรรยากาศธรรมชาติ กันเองกันเองแสงสี สวยงาม ก็กินกันก็ต้องเปิดแมสกินนะนะครับ ไม่เอาแมสออกจะกินยังไงล่ะเนาะ เนื้อย่าง จะไม่พูดชื่อร้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเหมือนกันโฆษณาให้เขานะครับ เพราะว่าเราก็ทานกันอยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ สามแถมแถมหนึ่งนะครับ เออไม่ใช่ ขออภัยสองชุดแถมหนึ่งชุดเป็นสามชุดนั่นแหละ แต่คิดสี่ร้อยบาท มันจะมีชุดเล็กก็ สองแถมหนึ่งเหมือนกันร้อยห้าสิบแล้วก็ชุดใหญ่ก็สองร้อยบาท สองชุดก็เป็นสี่ร้อยบาทนั่นแหละครับ ชุดเล็กก็สามร้อยบาท แต่ก็แถมหนึ่งชุดไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ เหมือนกัน มันไม่ใช่บุฟเฟ่ขายเป็นชุดแต่แบบแถมด้วยนะครับ ผักเพิ่มหยิบผักหยิบตามสบายเลยครับ ตามที่ทานได้ความเป็นจริงนะครับ พวกผักพวก น้ำซุปขอได้ตลอดเวลา ผักเลยผักเอาเองเลยนะครับ เจ้ามือครับเจ้ามือ นอนดู YouTube ดีๆนะครับ บอกพ่อทานเนื้อย่างไหมเอามันยังไม่ปีใหม่จะไปทานทำไมแล้วปีใหม่ก็ย่างหน้าบ้านอยู่แล้ว ย่างหมูเป็นตัว ก็เลยกินซะเลยนะครับ อ๋อคงจะฉลองสอบได้มั้งนี่ เออสอบได้สักทีเถอะ โอ้ฉลองสอบได้ไม่อย่างนี้หรอก ต้องเดินข้างบ้านแหละครับ เดินข้างบ้านแล้วต้องจ้างหมอลำมาลงแล้ว หมอลำแล้ว ราคาหลักหมื่นหลักหมื่นก็ต้องนี่แหละครับ รถแห่ เดี๋ยวนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาไม่มีหมอลำอย่างเดียวนะครับเขาทำรถแห่ด้วยรถแห่เพิ่งเริ่มวันนี้ครับ รถแห่ราคาหลักหมื่นนะครับมาเล่นโคราชก็ไม่น่าจะเกินสามหมื่น ตุบตับตุบตับตุบตับดอกขูเขา ให้บรรยากาศแถวนี้ชื่นชอบความบันเทิง จะได้ไม่เหงาไม่เซ็ง คนแน่นนะครับนี่ครับขนาดยังไม่ปีใหม่ ราคาทานได้ชาวบ้านทานได้ครับ ชุดเล็กก็ไม่เล็กเท่าไหร่ละครับชุดเล็กก็ร้อยห้าสิบบาทสองชุดก็แถมหนึ่ง ได้สามชุดนะครับจ่ายแค่สามร้อย จะสั่งน้ำอะไรก็คิดต่างหากนะครับน้ำเขาไม่แถมนะครับพวกน้ำพวกเป๊ปซี่น้ำแข็ง แต่ผักนี่แถมได้ตลอดงาน ผักน้ำซุป ผักไปหยิบเอาเองได้เลยครับน้ำซุปต้องบอกเขานะครับเพราะว่าน้ำซุปต้องประมาณในครัว นี่ครับ สามแถมสองแถมหนึ่งผมจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลยเพราะมันได้สามเนาะ มีครบเลยครับเนี่ยทั้งปลาหมึก โอ้ยนี่สองร้อยบาททำเองก็ไม่ได้แล้ว ดูว่ากุ้งตัวเป็นๆนี่ กุ้งตัวใสปิ๊กเลย ปลาหมึกตัวอย่างใหญ่ ไม่ซอยเลยครับให้เป็นตัวเลยครับเนี่ยหนวดเป็นหนวด หนวดเป็นหนวดกุ้งเป็นตัวตัวเลยนะครับเนี่ย หมูก็อยู่ข้างล่าง กึนเกินอะไรใส่รวมกันมาหมดเลยเขาเรียกอะไรอ่ะเซียงจีเนี่ยภาษาจีน ผมเรียกบ่ถูก เนี่ยโอ้ร้านนี้อลังการงานสร้างมากเกิดการแข่งขันกันเยอะนะกุ้งกุ้งตัวใสๆ ใสๆอย่างนี้กุ้งสด กุ้งไม่ได้แช่ นะครับ กุ้งไม่ได้น็อกแล้วเด็ดปลาหมึกเนี่ยให้เป็นตัวเลยครับไม่มีซอยนะบางร้านเขาซอยนะครับ นี่หนวดเป็นหนวดเห็นไหมเนี่ยปลาหมึกตัวเป็นตัวเลย นะครับ สองแถมหนึ่งนะครับโน่นอีกชามหนึ่งไปวางไว้ทางนู้น นี่อีกชามหนึ่งนะครับ เป็นสามแถมสองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งนะครับ สองแถมหนึ่ง กินกันไปละลืมเอาไม้ขแหนบมาครับ ไม่ได้เอาไม้ขแหนบมาครับไม้ขแหนบของผมคือไม้ขาตั้งกล้องนี่แหละ ผมไม่ได้เตรียมตัวคิดว่าจะไม่ถ่ายเพราะว่าดูบรรยากาศแล้วน่าจะถ่ายก่อนปีใหม่ ลง YouTube ไปเล่นๆนะครับ เผื่อได้ตังค์เผื่อได้ตังค์เผื่อได้ตังค์นะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับเพราะว่าเราจะไม่ยาวถ้ายาวไปก็ มันจะลงเอ่อไลน์ไม่ได้นะครับลง YouTube แล้วลงได้อยู่ เดี๋ยวพบกันอีกเทปหนึ่งครับสวัสดีครับ